Mindset ทัศนคติติดลบ พฤติกรรมแย่ทั้งในและนอกสนาม งานไม่ทำวันๆหาแต่เรื่อง จากดาวรุ่งตัวความหวัง กลายเป็นแข้งส่วนเกิน ไวรัสจอมปัญหาที่ทีมไม่ต้องการเก็บไว้ ที่กล่าวมาทั้งหมดคือภาพจำของมาคัสแรชฟอร์ดตลอดหลายปีหลังกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ใครที่เคยหวังแต่กลับผิดหวังในตัวแรชฟอร์ด แนะนำบราวนี่คิวบ์เนื้อแน่นหนึบ และคุกกี้ช็อกชิพสดใหม่จากเตา ที่ TheMoment ตั้งใจทำทุกออเดอร์ รับรองไม่มีผิดหวัง ถ้าสนใจผมปักพิกัดไว้ด้านล่าง ยังไงฝากขนมจาก TheMoment ด้วยนะครับ เชื่อว่าเด็กผีส่วนใหญ่พากันส่ายหน้าเอือมระอา เหลือจะทนกับปีกลูกหม้อรายนี้แล้ว ถึงจุดหนึ่งเมื่อไปต่อกันไม่ไหว ก็จำเป็นต้องแยกย้าย อย่างที่ทราบกันว่าซัมเมอร์ที่ผ่านมาบาร์เซโลนาบรรลุข้อตกลงยืมตัวแรชฟอร์ดไปร่วมทีมด้วยสัญญา 1 ปี พร้อมออปชั่นซื้อขาดแบบไม่บังคับ 35 ล้านยูโร เงื่อนไขดังกล่าวจะได้ใช้ไหม อันนั้นค่อยไปว่ากันหลังจบซีซั่น หากแต่คำถามที่หลายคนสงสัย คือทำไมแชมป์ลาลีกาปีล่าสุด ถึงได้เลือกมาคัสแรชฟอร์ด นักเตะทัศนคติแบบเขากับโค้ชจอมเฮียบระเบียบจัด อย่างฮันซี่ฟลิกดูยังไงก็ไม่น่าไปกันรอด ก่อนหน้านั้นอาจคว้าน้ำเหลวในดีลหลุยส์ดิอาซและนิโก้วิลเลียมส์แต่ในตลาดก็มีผู้เล่นตำแหน่งปีกให้เลือกมากมาย ทั้งเด็กกว่าสดกว่าแถมไม่เคยมีปัญหาเรื่องทัศนคติ อย่างไรก็ตามกุนซือชาวเยอรมันก็ยังเลือกให้โอกาสแรชฟอร์ด อารมณ์แบบนักเตะตัวร้ายกับเจ้านายสุดเฮียบ ฟลิกมองเห็นอะไรในตัวลูกหม้อแมนยูคนนี้กันนะสำหรับมาคัสแรชฟอร์ด โอเค ที่ผ่านมาเจ้าตัวอาจโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความประพฤติอย่างหนักหน่วง ฟอร์มในสนามมีแต่จะทรงกับทรุด ภาพตะบี้ตะบันก้มหน้าก้มตาเลี้ยงไปตกม้าตายจังหวะสุดท้าย แล้วก็จ็อกกิ้งเดินเล่นปล่อยจอย ขี้เกียจไล่บอลนี่เห็นกันจนชิน บ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพนี้เข้าขั้นติดลบ ยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งกลายเป็นไม้แก่ดัดยาก อย่างไรก็ตามหากตัดเรื่องพวกนี้ออกไปแล้วว่ากันด้วยฟุตบอลเพียวๆแรชฟอร์ดไม่ใช่นักเตะฝีเท้าไก่กาที่ไหนครับจะความเร็วจังหวะจบสกอร์หรือช็อตดวล1ต่อ1ถ้าช่วงไหนลงเล่นด้วยความมั่นใจ สกิลพวกนี้แรชฟอร์ดไม่เป็นรองใครแน่ๆ ตัวอย่างชัดเจนสุดกับปีร่างทองฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ที่เจ้าตัวทำได้ถึง 30 ประตู 12 แอสซิสต์นั่นคือผลงานดีสุดในชีวิตของเขา อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่า 2-3 ปีหลังแรชฟอร์ดห่างไกลจากจุดที่เคยทำได้ โดยเหตุผลต่างๆมากมายส่งให้เขาหลุดโฟกัสไปเยอะเอาผลงาน 2 ซีซั่นที่ผ่านมารวมกัน มีส่วนร่วมกับประตูแค่ 34 ลูก นี่ไม่เท่าฤดูกาล 2023 ปีเดียวด้วยซ้ำท่ามกลางกระแสในโซเชียลว่าจบแล้วล่ะ ในวัย 27 ย่าง 28 แรชฟอร์ดคงไปได้ไม่ไกลกว่านี้ละ หากแต่สำหรับฮันซี่ฟลิก สิ่งเหล่านั้นไม่ได้บดบังคุณภาพที่ซุกซ่อนอยู่ และรอใครสักคนหยิบขึ้นมาปัดฝุ่น ใช่ครับ ช่วงเวลา 2 เดือนกว่าๆกับบาร์เซโลนาฟลิกถือโอกาสอาสาเคาะสนิมปลุกมาคัสแรชฟอร์ดให้กลับมาอยู่ในร่องในรอยอีกครั้ง ถ้าสังเกตนับตั้งแต่ย้ายมาสเปน เราแทบไม่เห็นความกดดัน ไม่ได้ยินข่าวรายวันเหมือนที่อังกฤษ นักเตะโฟกัสฟุตบอลเต็มที่ ได้ใช้ชีวิตนอกสนามอย่างที่ควรจะเป็น อย่างเกมลาลิก้าผ่านมา 4 นัด แรชฟอร์ดเพิ่งทำได้แอสซิสต์เดียว ฟอร์มโดยรวมอาจต้องใช้เวลาปรับตัวเข้ากับลีก เข้ากับทีมอีกระยะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่มีใครจ้องจับผิด ไม่มีสื่อคอยยกตัวเลขสถิติมาปั่นพาดหัวกันสนุกสนาน เช่นเดียวกับตัวแรชฟอร์ดที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองอีกสักครั้ง ตัวเขารู้ดีกว่าใครว่านี่คือโอกาสครั้งท้ายๆที่อาจได้รับ โดยอายุช่วงวัยขนาดนี้ถ้าทำพังปล่อยหลุดมือ โอกาสที่คุณจะได้เล่นกับทีมใหญ่คงไม่หวนกลับมาอีก สำคัญสุดคือความเชื่อใจที่ฮันซี่ฟลิกมอบให้มาคัสแรชฟอร์ดเท่าที่โค้ชคนหนึ่งจะให้นักเตะได้ ตั้งแต่ย้ายมาช่วงซัมเมอร์ทุกครั้งที่ฟลิกให้สัมภาษณ์ถึงแรชฟอร์ดกุนซือบาร์ซ่ามักพูดในเชิงบวก และให้กำลังใจลูกทีมคนใหม่เสมอ โดยเฉพาะก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับนิวคาสเซิลมาถูกถามว่าการขาดหายไปของลามีนยามาลที่บาดเจ็บขาหนีบ คุณกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม ฟลิกตอบเพียงสั้นๆ ว่าผมยังมีแรชฟอร์ดอยู่ทั้งคนนะ ฟังผ่านๆก็ดูเป็นคำตอบทั่วไปไม่มีอะไรพิเศษ แต่ถ้าลองมองในมุมแรชฟอร์ด เจอโค้ชพูดแบบนี้นี่โคตรได้ใจ เป็นใครก็พร้อมวิ่งลืมตายครับ เอาล่ะจากความเป็นไปทั้งหมดตัดภาพไปในสนาม เกมวันนั้นนิวคาสเซิลเล่นได้อย่างเหนียวแน่น แม้จะโดนทีมเยือนขึงเกมเข้าใส่ตามสไตล์บาร์ซ่าทว่าเจ้าบ้านก็ช่วยกันป้องกันประตูแทบไม่ปล่อยให้ทีมเยือนได้โอกาสง่ายๆ อย่างไรก็ตามสิ่งที่สร้างความแตกต่าง ตัดสินผลแพ้ชนะในเกมนี้ คือความสุดยอดและเฉียบคมของแรชฟอร์ด เกมที่เซนต์เจมส์พาร์คปีกตัวยืมจัดการเหมาคนเดียว 2 ลูก พาทีมชนะ 2-1 จะประตูแรกที่เทคตัวขึ้นโขกคมๆ ต่อด้วยลูก 2 นี่ซัดไกลนอกกรอบเช็ดคานเข้าไปอย่างสวย เรียกว่ายิงแบบโคตรมั่นใจแม้แต่เลวันดอฟสกี้ยังชูมือเฮรอตั้งแต่เห็นวิถีบอลออกจากเท้าด้วยซ้ำ จบเกมแรชฟอร์ดคว้า Man of the Match กลายเป็นนักเตะอังกฤษคนแรก ผู้ทำประตูให้บาร์เซโลนาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ผมเล่นฟุตบอลก็เพื่อชัยชนะ แต่จะชนะได้ผมต้องมีความสุขกับชีวิต นั่นคือวิธีที่ทำให้ผมเล่นฟุตบอลได้ดีที่สุด ผมรู้สึกถึงความเชื่อใจที่โค้ชมอบให้ผม ผมรู้ว่าฟลิกเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่ก่อนมาที่นี่แล้ว การได้ร่วมงานกับเขาถือเป็นความสุขอย่างแท้จริง มาคัสแรชฟอร์ดกล่าวหลังเกม นักเตะแบบนี้ก็เหมือนม้าแข่งตัวท็อป เรื่องเก่งอะเก่งอยู่แล้ว แต่บางครั้งก็พร้อมดีด พร้อมพยศตลอดเวลาขึ้นอยู่กับคนใช้งานครับ ว่าจะควบคุม control ให้วิ่งอยู่ในลู่ได้ดีแค่ไหน แรชฟอร์ดยิงแบบนี้ในสนามซ้อมบ่อยๆ แล้วเราก็ได้เห็นเขาทำได้ในเกมของจริง ผมดีใจกับเขามากๆ 2 ประตูที่ยิงได้จะช่วยยกระดับเรียกความมั่นใจให้แรชฟอร์ด ฮันซี่ฟลิกกล่าวถึงลูกทีมคนใหม่ของเขา สำหรับกุนซือเลือดดอยช์ถ้าเขาปลุกนักเตะแบบแรชฟอร์ดกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้ง นี่อาจเป็นหนึ่งในผลงานชิ้น masterpiece นับตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพผู้จัดการทีมเลยนะ โอเค คราวนี้ตัดกลับมาที่มาคัสแรชฟอร์ด การได้เริ่มต้นใหม่กับยอดทีมอย่างบาร์เซโลนาได้อยู่กับโค้ชระดับโลกที่กล้ามอบความเชื่อใจให้เต็มเปี่ยม ได้เล่นร่วมกับกลุ่มนักเตะ world class ทัศนคติยอดเยี่ยมเต็มทีม ผลงานในสนามเริ่มนับหนึ่งแบบกระหึ่มวงการ ทุกอย่างก็ดูไปได้สวย ขอแค่อย่าดีแตกซะก่อน เชื่อว่าลูกหม้อแมนยูน่าจะ comeback กลับมาอยู่ในลู่ทางไม่สายเกินแก้ อย่างไรก็ตามเรื่องน่าผิดหวัง คือล่าสุดไม่กี่ชั่วโมงก่อน มีรายงานว่าแรชฟอร์ดดันเริ่มออกลายมาซ้อมสายทำเอาฮันซี่ฟลิกตัดสินใจ drop ลูกทีมรายนี้ เป็นเพียงตัวสำรองในเกมกับเกตาเฟ่ทั้งที่หลายฝ่ายมองว่าแรชฟอร์ดน่าจะได้ออกสตาร์ตตัวจริง หลังทำผลงานร้อนแรงในเกมกับนิวคาสเซิลที่บาร์เซโลนาทุกคนอยู่ในกฎเดียวกันหมด โดยเฉพาะเรื่องระเบียบวินัยความตรงต่อเวลาที่ฟลิกเคร่งครัดและให้ความสำคัญมากๆทว่าอาจเป็นเพราะความผิดครั้งแรกไม่ถึงขั้นร้ายแรงขนาดนั้น บทลงโทษที่แรชฟอร์ดได้รับจึงยังไม่หนักหนาเกินไปครับ เกมกับเกตาเฟ่ฮันซี่ฟลิกยังเปิดโอกาสให้ลูกหม้อแมนยูได้แก้ตัวอีกครั้งด้วยการส่งลงสนามตั้งแต่นาที 46 แล้วแรชฟอร์ดก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เมื่อเขาใช้เวลาไม่กี่นาทีลงไปแอสซิสต์ถวายพานให้ดานี่โอโมซัดประตูปิดกล่องพาบาซ่าถล่มเกตาเฟ่ 3-0 สำหรับแรชฟอร์ดเขารู้ดีกว่าใครว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ เผลอๆกับบาซ่านี่อาจเป็นครั้งท้ายๆกับทีมใหญ่ละ ไม่กี่วันก่อนก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ว่าอยากอยู่กับทีมต่อให้นานที่สุด หากหวังให้เป็นแบบนั้นทุกอย่างขึ้นกับตัวนายล้วนๆ ไม่ใช่แค่ฟอร์มในสนาม แต่ยังรวมถึงพฤติกรรมทัศนคติ ที่แสดงออกมาตลอดระยะเวลาสัญญายืมตัว1 ปีด้วย ต่อให้ยิงประตูทำแอสซิสต์เยอะแค่ไหน แต่ถ้ายังมาซ้อมสายหย่อแย่ไม่เป็นมืออาชีพเหมือนเดิม บทสรุปสุดท้ายก็คงต้องบอกลากันเท่านี้ครับ เตือนด้วยความหวังดี อย่าทำลายความเชื่อใจที่ฟลิกมอบให้ อย่าโยนโอกาสที่ได้รับทิ้งไปแบบเสียเปล่า ในวัย 27 ย่าง 28 นายไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ เทียบกับนักเตะแมนยูอีกหลายคนที่ช่วงหลัง แทบไม่มีใครได้ย้ายไปเล่นกับทีมใหญ่ แต่กับแรชฟอร์ดการได้รับโอกาสจากบาร์เซโลนานี่ถือเป็นแจ็คพอตในชีวิตค้าแข้งแล้วครับ หวังว่าจะไม่มีครั้งที่ 2 ยิ่งครั้งที่ 3-4 นี่ไม่ควรเด็ดขาดมาคัสแรชฟอร์ด และนี่คือ The Moment ฟุตบอลชั่วขณะหนึ่ง เพราะฟุตบอลอยู่กับเราทุกชั่วขณะ